สวัสดีครับที่สปอร์ต7และ AISPLAY นะครับนำคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับชมการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2021-2022 นะครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตราด FC นะครับวันนี้มีคุณณัฐนนท์จันทร์ขวางและผมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ เอาครับผู้ตัดสินคุณกฤตินสายสมบัตินะครับขอนหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับตราด ทีมเยือนชุดแดงล้วนนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา มีจังหวะ 50-50 ผู้ตัดสินปล่อยต่อครับมาร์คบาโบแทงมา จะชิ่งกันแต่ว่ายังบอลคุกคิกตามมาเปาโลคอนราโดจักรยานอากาศยิงลูกนี้โอ้โหปัดปลายมือครับ
สมกับเป็น ยอดดาวยิงระดับไทยลีก2เนี่ยครับปล่อยบอลตกทีนึงครับแล้วมีพื้นที่ให้กับตัวจักรยานอากาศโชว์เลยครับ เนี่ยครับแล้วบอลมันจะย้อยเสียบใต้คานด้วยนะครับแต่ว่ายังต้องชมทางด้านณัชชานนท์ครับ
วิ่งแล้วทุ่มเข้ามา ทุ่มอาจจะไม่แรงมากแต่ว่าเจ็บได้ครับอามิรานีเชจินี่มีเพื่อนรออยู่แต่ว่าเทิร์นมาเล่นเองแต่งมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าแล้วซัดลูกนี้โอ้โหทากเสาไปครับ
โอ้โดนลุมนี่ไม่ยอมคลึงแล้วแทงครับลูกนี้โหไม่ล้ำหน้านะครับ
ครับ
มีทางด้านอิสริยะห้อยอยู่ครับแต่ว่าอาทิตย์เบิร์ก เหมือนจะยิง ไม่เต็มเท่าไหร่ครับ บอลมันก็เลยแป๊กๆแล้วก็กลิ้งออกไปเลยเนี่ยครับ
อนุกรเปิดมาทศพรชกไปไม่เข้าทางแล้วยิงโอ้โห ออสวาโดเนโต้ครับ
ส้มหล่นแล้วครับดูครับจังหวะนี้ครับทางด้านทศพรชกบอลออกมาครับ แต่ออสโซโด บอลไปเข้าทางออสโซโดที่ยืนอยู่โล่งๆคนเดียวเลยครับ จุดเด่นของเขาเลยครับ
ไม่มีใครเข้านะครับ อิสริยะไหลมา จะพาไปเองครับ เรืองยศ ฝากไว้ที่เปาโลคอนราโดพลิกแล้วหักเข้ามาติดอามิดานี่ ความพิชาเบิ้ลมาลูกต้องปัดออกไปครับนัชชานนท์
เปาโลคอนราโดจะตบมาให้กับทางด้านมาร์คบาโบครับแต่ยังติดบล็อกครับ แต่ว่ามีแถว2อีกแล้วครับตราด FC ครับจังหวะได้ซ้ำของพรปีชาจารุนัยจังหวะนี้ครับ แต่ก็เป็นอีกครั้งครับที่ต้องชมทางด้านของณัชชานนท์ครับ
แทงต่อมาครับลูกนี้ที่ลงมาใหม่เนี่ยครับหมายเลข11พิทักษ์นะครับแล้วยัดมาลูกนี้แล้วชาร์จลูกที่ 1-0 ทันทีครับโอ้โหลงมายังไม่ทันได้หายใจกันเลยครับ ดูครับ โอ้โห
เนี่ยครับบอลทะลุขึ้นมาครับโอ้การกลายเป็นว่าการแก้เกมของ นครปฐมนี่ได้ผลเลยนะครับ เพราะว่าบอลมาเริ่มตั้งต้นโดยทางด้านของพิทักษ์นะครับหมายเลข11ที่เพิ่งลงมาเนี่ยครับ ทะลุให้ทางด้านของออสโซโดเนโต้ได้ตบไปที่เสาไกลครับ แล้วเป็นทางด้านของสุภลักษณ์ครับเนี่ยครับเข้าฮอต
อันรักทุ่มมา พักอกจะให้ แนวรับอ้าวแล้วไม่ดีไปเข้าทางเอาบอลลงจังหวะแรกแล้วกระโดดลูกนี้โอ้โห ลงมานี่เกือบจะเป็น super sub อีกรอบหนึ่งครับทางสุภลักษณ์
ซอมินตุนแต่ไปติดบล็อกกล้องนาทีชัยแล้วนครปฐมเบิ้ลมา
ฟรีคิกบอมเข้ามาครับ เอาทางอาบิราลีหวดแล้ว แรงเกินไปครับออกหลังไปเอง
มีโอกาสได้ประตูเลยนะครับ ดูครับจังหวะนี้ครับเนี่ยครับกะจังหวะบอลตกถูกแล้วหวดเลยครับ
มีพรปรีชากับเปาโลคอนราโดนะครับ เปาโลคอนราโดปั่นลูกนี้ก็ทุบออกไปก่อนครับทางนัชชานนท์ฟรีคิก
เดี๋ยวมาดูภาพช้าจังหวะนี้ก่อนครับ
เปิดลึกมามาร์คบาโบโถมเข้ามาลูกนี้แล้วต่อมาคอนราโดไม่ได้ชนกันตีอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ครับโอ้โห พยายามจะตีลังกายิงครับยังติดบล็อก
โอ้น่าจะเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับการเป็นประตูที่สุดแล้วครับเนี่ยครับมงชงกลับไปครับที่เสาสองมาบาโบแล้วได้โขกด้วยนะครับเปาโลคอลาโดแต่บอลไปชนคานครับจะหวดจักรยานอากาศซ้ำอีกรอบครับก็ไปติดนะครับ ทางด้านของ แต่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับมงชงกลับมาแล้วไม่ถึงครับมาร์คบาโบ
เสียหน้าจ่ายยัดมันตรงกลางไม่เจอใครจังหวะ2ยังเก็บได้นะครับพรปรีชา ดีดออกขวามายังศักดิ์นรินทร์ยังเก็บได้แล้วโขกลูกนี้มาเรียบร้อยครับเอาละครับ1-1มาจนได้ครับมาช้ายังดีกว่าไม่มาครับตีเสมอได้แล้วครับตราด FC
นะครับส่งวาลโดมิโร่กับทางด้านณัฐกิจอินเสานะครับ แต่มาดูจังหวะได้ประตูเนี่ยครับโหโล่งๆคนเดียวเลยครับมาร์คบาโบครับจังหวะครอสเข้ามาทางด้านขวาครับ เนี่ยครับโอ้ แนวรับที่เคยประกบกันเหนียวแน่นมาตลอดนะครับของทางด้านนครปฐมไปพลาดจังหวะนี้ครับ ให้มาร์คบาโบยืนโดดเดี่ยวในกรอบเขตโทษแบบนี้ก็เสร็จเลยครับ
ไปเข้าทางของวาโดโซเลสหักกลับมาที่เปาโลคอนราโดเปาโลคอนราโดแต่งเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้โอ้โห หลุดกรอบไปเองครับ
เนี่ยมีทางด้านมาร์คบาโบนะครับวิ่งไปที่เสาไกลแล้วนะครับ
เอาละไม่ทันครับโอ้โหเป็นว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับนครปฐมเปิดบ้านเสมอกับ ตราดไป1-1ครับ
ก็ถ้าจบด้วยสกอร์นี้ก็ทำให้ตราด FC จบอันดับ 3 ของตารางแน่นอนนะครับต้องไปลุ้นแข่งในรอบเพย์ออฟต่อนะครับเพื่อลุ้นเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1ครับ
เวลาในการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับคุณณัฐนนท์จันทร์ขวางและผมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ